สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือศรีธนูนะ จะมาตกปลาครับ นี่ตรงเรือตาใจ ตกที่เดิมเลยนี่น้ำกำลังลงไปเรื่อยๆเลย โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปตกกันบอลมาคนเดียววันนี้ นี่บอลเอากล้องเบ็ดมาครับ แล้วก็กุ้งที่บอลไปห้าแล้วก็ปลาหมึก ไปครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลย โอ้โหน้ำใส่วิ่งเลยดู น้ำถ้วยมาก น้ำกำลังลงครับนี่ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยวันนี้ โอเคครับไปเตรียมอุปกรณ์กันดีวะ โอ้โหข้างเรือตาใจนี่บอลมองไปข้างหลังนี่เพียบเลย โอ้โหฝูงปลาเล็กโคนครับนั้นดำๆกำลังข้าวเลย แต่วันนี้บอลไม่ได้เอาแห่มา โอ้โหดำเป็นคุมใหญ่ๆเลยครับนั้น โอ้โหนี่ถ้าเอาแห่มานะ ได้กินแหน่เลยบอลวะ เยอะเลย โอเคครับมาเดี๋ยวใส่เบ็ดดีว่าตกปลาตรงนี้ นี่ครับวันนี้ที่บอลจะใช้ก็คือ เบ็ดราวนะครับบอลจะใส่เบอร์5เข้าไปนะ ใส่เบ็ดราวครับวันนี้ ตัวก็คือว่าจะไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับปลาขี้ตังหรือว่าปลาจุดดำนี่บอลว่า มีโอกาสติดนะ นี่ครับ ทั้งหมดอะมันมี6ตัวครับตาเบ็ดนี่ แต่ว่าบนจะตัดเอาแค่3ตัวนะตัดออก มันยาวเกินไปครับบนว่า ตัดออก แล้วบนก็เอาไอ้นี่มาใส่ครับลูกมุ่น แต่ตะกัวครับ โอเคเสร็จแล้ว ดูครับข้างหลังนั้นปลากระพงเพียบเลย กระพงแดง เต็มเลย มาครับบนออกกุ้งใจ โอ้โหบน ทำเละหมดเลย มาครับบนโยนโอ้โหปลามารอเต็มหมดเลยเนี่ย ยังไม่ทันโยนทีครับปลามารอเต็มเลย อุ้ยโอ้โห ตอดแรง มาดิมาดิติดแล้วปลาเลยอ่ะ โอ้ยปลาหมอทะเล โอ้ปลาหม้อครับ ปลาหมอทะเล สวยมากเลย นี่ บนแมวนะปล่อยมันโอ้ยขี้ตังมาแล้วด้วยนะ โอ้ปลามารอเต็มหมดเลย เอาใส่ลงไปก่อนครับ ตาใจ
ได้
ยังเทีย กำลังนี่ กำลังจะได้นี่นี่พาไปลุย นี่ติดแล้วอู้ลุด ปลามาเต็มหมดเลย ตอนนี้เดินนะ
มาเที่ยว
นั่นครับ ตาใจเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยบูทูเหรอ โอ้โหปลาอะไรทะเลกินได้เยอะตาใจตาใจกินจริงๆต้นปล่อยปล่อยไหม
ไม่รู้
เอ้ย อุ้ย ไม่ตายที โอ้อยู่น่ากลัวมากเลย เอ้ยโอ้ดูปากมัน ตาใจนี่มันติดเบ็ดว่าติดอ้วนน่ะ
เบ็ดเลย
ติดเบ็ดเหรอ ต้นไปตกมา มีอีกเหรอ
หมดแล้ว นี่ติดเบ็ดเลย
โอ้ติดเบ็ด อุ้ยติดเบ็ดแล้ว
นี่เอา
ปลากงนุ้ย
มึกเยอะมึกแต่ตกละ
โอเคครับ มาเดี๋ยวเบ็ดขึ้นโอ้โหน่ากลัวมากเลยตาใจนี่ต้นปล่อยไหมนี่
นายตายนี่มันกินแต่กินนะ
เอามันปล่อยเลยเหรอ หาตาใจ ปล่อยมันเลยนะ
ลอยก็ตาย
ลองเลย โอ้ไปแล้ว มันติดเบ็ด โอ้ยังไม่ตายทีเนี่ย อย่ามากินเบ็ด นุ้ยก็ใช้ได้ <laughs> ไปแล้ว โอเคครับบอลต้องเอาเบ็ดขึ้นก่อนปลาติดละ ปลาติดแล้วครับ นี่ กินไม่ได้อีกเลยตัวนี้ ปลาตาข้าว ปลาตาข้าว กินไม่ได้ทั้งปีเลย ไป โยน ดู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 มันดึงแรงนี่ปลาได้อ่ะ อู้ตาข้าวเหลา จับมันไว้ก่อนว่า เดี๋ยวมันก็มากินเบ็ดอีกโอเคครับมันจะจับไว้ก่อนนะเดี๋ยวปล่อยทีหลัง
มันไปมัน เราไม่มีเหยื่อ
นี่บอลจับมันไว้ก่อนเดี๋ยวปล่อยมันทีหลังครับ กินเบ็ดดีนัก มาโยนอีก จะได้ปลาไปกินมั้งไหมนี่ มีแต่ปลาที่กินไม่ได้เพมากินเหยื่อนี่ติดแล้วปลาได้ไม่รู้ อุ้ย
โอ้
จุดดำ
กลางจุดเนี้ย
ข้างจุด
เออเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่เลย ปุ๊บเดียวเลย ปุ๊บเดียวเลย โอเคครับเก็บก่อน มาครับ โยนลงไปอีกที่เดิมเลย ขอจุดดำอีก ติดละ โอ้โหจับมันไว้ก้อนอีกเนี่ย ตาข้าว จับไว้ก้อนครับเป็นตัวประกัน <laughs> มามันโยนอีก ป้ามารอเพียบเลยนี่ ไม่ได้มานานป้าคิดถึงอ่ะ นี่มาดิมาดิปลาอะไรอ่ะอุ้ยจุดดำแล้วนี่ตาใจ มาดินี่ครับได้แล้ว โอ้ตัวสวยๆเลยนี่ เก็บก้อนนะครับอุ้ยอุ้ย โอเคครับมา ลงไปอีก ดูดูมันดึงเลยนี่ อู้จุดดำลาว ติดติดกันเลย นี่ เก็บก้อนครับ มาโยนอีก มันเลยครับพันนี้สนุกเลยนี่ กินเบ็ดดีจัง ดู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 ตอดตอด นี่ติดปะล่ะ นี่ติดแล้วป่าเลยอ่ะ อู้ โอ้โหลูกวี่ ลูกวี่ครับลูกวี่ ตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โหไม่เห็นสนานเลยครับลูกวี่นี่ มาครับจับเป็นตัวประกันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะกินเหยื่อบอลอีกเนี่ย เดี๋ยวจะปล่อยมันทีหลังนะครับ จับมันไว้ก่อน มาครับโยนอีก ลูกวี่ครับมากิน จับมันไว้ก่อน ตอนละตอนละ ตึ๊บตึ๊บมา หมดเหยื่ออะไรหรือเปล่าครับ หมดเหยื่อ มาครับบรรโยนิก กินเร็วมากเลยเมื่อกี้ ตึ๊บตึ๊บหมดเลย มันจะดึงครับ แต่ว่าดึงแบบแม่เราดูตัวด้วยนะ โอ้ยังมีอีกอันหนึ่งเยอะ ติดแล้วปลาเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยจุดดำ จุดดำลาว โอ้โหตัวเสียได้เลยนะครับดู นี่ เก็บก่อน นี่ครับปลา ที่ได้ บอลจะปล่อยครับปลาตะข้าวนี่สองตัวบอลจับไว้เมื่อกี้ ต้องปล่อยก่อนครับเดี๋ยวมันตาย โอ้ปลาจุดดำเพียบเลยตรงนี้ นี่ด้วยครับ ลูกวี่ ไป โอ้ปลาทราย ปลาทรายครับ โอเคนะเก็บก่อน ติดอีกตัวครับบันวะ น่าจะเป็นปลาทรายอีก หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับจุดดำ จุดดำ จุดดำครับ เก็บก้อนครับ มาครับบนโยนอีก โยนออกไปข้างนอกครับ โอ้โหดึงไปเลยปลาเลยครับ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ปลาอะไรอ่ะโอ้จุดดำตัวใหญ่ นี่ จุดดำตัวใหญ่เลย โอ้โหดึงไปเลย นี่ครับ โอ้โหได้จุดดำล้วนเลยวันนี้ นี่ ตัวใหญ่จริงตัวนี้ โอ้โหดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว อุ้ยน่าจะติดแล้วครับ ติดแล้วหรือเปล่า นี่ครับที่วันได้ปลาจุดดำ แล้วก็ได้ปลาทรายตัวหนึ่งนะ โอเคครับเอาเบ็ดก่อน มันว่าน่าจะติดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ติดครับติด ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ปลาทราย โอ้ได้ปลาทรายเพิ่มมาอีกตัวนึง ตัวใหญ่เลย โอ้ดึงแรงมากเลยเมื่อกี้ นี่ครับ โอ้โห นี่อุ้ย ติดปากนิดเดียวเอง รุดละ โอเคครับบนหวาบนเดินทางกลับบ้านละ มาดู ได้เพิ่มอีกโอ้โหได้หลายตัวเลยวันนี้ โอเคครับบนเดินทางกลับบ้านแล้วได้กี่ตัว2 4 6 8 2 4 6 8ตัวครับ โอเคครับเดินทางกลับบ้านแล้วกุ้งยังเหลืออีกตั้งเยอะครับไม่เปลืองเลยวันนี้ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย